สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timelesslove Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ที่นานๆทีจะเอาออกมาใช้นะคะ ชื่อว่า Night Sun Tarot เป็นไพ่ที่อาร์ตแล้วก็อินดี้มากๆนะคะ แม่หมอนี่พยายามทำความรู้จัก พยายามทำความเข้าใจเขามากๆเลยนะคะ เขาก็มีความอ่อนโยนอยู่นะคะ ในความในความ dark dark ของเขาเนาะ แต่ภาพสวยมาก วันนี้ก็เลยมาใช้ในการทำ random นะคะ ก็ดูกันนะคะ ว่าใช่พลังงานของคุณไหมเนาะ ขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เป็นไพ่เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ Page of Pentacles Six of Cups อุ๊ย Five of Wands The Fool The Lover The Hierophant โอ้เหมือนมีพลังงานของการอยากจะปลุก หรือว่าฟื้นคืนชีพความรักที่มันเคยล้างลากันไปแล้วนะคะ เหมือนอยากจะทำให้คืนชีพขึ้นมาใหม่ มีพลังงานของการอยากจะฟื้นคืนชีพพลังงานที่มันเคยแบบล้างลากันไปอะนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้มันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่อืม ยังไงดีล่ะ คือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่สอง เอาง่ายๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าของคลิปนี้ที่แรนดอมมาดู คือความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันมีความยุ่งเหยิงในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ มันมีมากกว่าสองคน มันค่อนข้างวุ่นวายนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่สามเศร้านะคะ แต่มันเป็นสามเศร้าสี่เศร้าเลยก็ได้ แต่มันมีมากกว่าสองแน่นอน มันมีบุคคลที่สามนะคะ ที่มาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบสั่นคลอนนะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถทำแบบตรงไปตรงมาได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนพยายามที่จะปกปิดซ่อนเร้น แต่ว่ามันมีคนอื่นรู้นะคะ มันมีคนอื่นระแคะระคาย มันเป็นความรู้สึกผิดในใจอะนะคะ เหมือนมันต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลเลย ที่จะสามารถแบบรักกันได้นะคะ มันมีการจบกันไปนะคะ แล้วมันก็มีการอยากจะเริ่มต้นอีกสักครั้งหนึ่ง แต่มันติดนี่แหละ ติดที่ความสัมพันธ์นี่มันไม่ ไม่ได้มีแค่สองนะคะ อืม มาแบบ dark side จริงๆ มาแบบ อืม เนาะ สายมืดมาเลยนะคะ โอเค เราไปดูต่อดีกว่าว่ายังไง Five of Pentacles Ace of Cups The Magician ไพ่การ์ดพิเศษ Four of Wands Two of Swords <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคนสองคนงัดข้อกันอยู่นะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ทริค ต้องใช้ ต้องใช้พลังงานมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันขาดขาดเขินๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่รู้สึกดีต่อกันนั่นแหละ แต่ว่ามันมีพลังงานของการที่อยากจะเอาชนะค้าคานกันค่อนข้างสูง มันมีความซ่อนเร้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการปกปิด ตัวตน เหมือนเป็นการเล่นเกมจริงๆนั่นแหละ เหมือนอยากเอาชนะค้าคานกันบางอย่างนะคะ Four of Cups Three of Pentacles The Emperor ใครนิ่งกว่าชนะนะคะ Seven of Cups แต่ก็ยังมีกันและกัน ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ Three of Cups คือเวลาพวกคุณจินตนาการถึงกันเนี่ย มัน มันมีแต่เรื่องดีๆนะคะ แต่พฤติกรรมที่แสดงออกต่อกันเนี่ย ค่อนข้างขัดกับความรู้สึก คือทำไมต้องกระด้างกระเดืองต่อกันก็ไม่รู้นะคะ ทำไมถึงอยากจะเอาชนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากเอาชนะเลย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอยากถอยอะไรตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณก็อยากเอาชนะเขาใน ในบางอารมณ์นะคะ เหมือนกับว่าเธอทำแบบนั้น ฉันทำแบบนี้บ้างนะคะ ยังมีความที่อยากจะให้เขากลับมาแสดงอะไรสักอย่าง ให้ ให้ ให้คุณรู้สึกว่าเขาแคร์นะคะ มันเหมือนเป็น มันเป็น เป็นวิธีการแสดงออกในรูปแบบหนึ่งนะคะ อารมณ์ประมาณ เธอทำแบบนี้ ฉันทำบ้างนะคะ แข่งกันเป็น The Emperor อะ ไม่มีใครยอมใครจริงๆ ทั้งที่ในความรู้สึกใฝ่ฝันว่าเราจะต้องได้มาพูดคุยกันอย่างจริงจัง มาเคลียร์ใจในสิ่งที่มันอาจจะเคยพังไปละนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณและเขาคิดนะคะ แต่ความเป็นจริงคือ ไม่พูดนะคะ ปฏิบัติตัวตรงกันข้ามเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ Six of Pentacles พลังงานของไพ่ก็เนาะ Seven of Wands Six of Pentacles Seven of Wands จริงๆอะ เห็นไหมคะ คือ Six of Pentacles อะ อารมณ์มันเหมือนคนหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่เนี้ยมันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ แต่มันเป็นเหรียญ แต่มันก็คล้ายๆตรงที่ว่า คือหว่าน รอบๆต้นไม้อะนะคะ อารมณ์แบบอยากจะให้มันมั่นคงเติบโต เหมือนต้นไม้อะใหญ่นะคะ ในความรู้สึกของแม่หมอ พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละ มีมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ อยากจะให้มัน เติบโตแล้วก็มั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการ ขัดขัดกันบ้างนะคะ แต่เห็นดอกไม้ไหมคะ มันก็ยังมีความสวยงามอะ ต่อให้เรา ทะเลาะกันมีปัญหากันนะ แต่มันก็ยังไปด้วยกันได้อยู่ เหมือนใจก็อยากจะสู้นะคะ คือ Seven of Wands ในไพ่ใบนี้ เป็น เป็นไพ่ที่ ที่มีความหวังนะคะ มันเหมือนใจก็ยังสู้อยู่ ถ้าจะไปต่อในความสัมพันธ์ นะคะ อืม Eight of Wands จริงนะคะ อารมณ์เหมือน อยากออกมาจากหลุมดำ ของปัญหาอะไรบางอย่าง พวกคุณสองคนมีปัญหากันค่อนข้างแบบ ก็ ก็น่าจะหนักหนาพอสมควรนะนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าจะก้าวข้ามผ่านปัญหา มาได้เนี่ย มันต้องอาศัย อาศัยใจที่มันสู้ คือมันต้องมีความเสี่ยงนะคะ แต่ยังนะคะ Nine of Pentacles คือมันต้องใจสู้จริงๆนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย มันถึงจะไปด้วยกันได้ อืม เปิดเยอะนะเนี่ย คือพลังงานของไพ่นี่แปลกดีนะคะ เอาล่ะ เรามาดูดีกว่าว่าคู่กรณีนี้เขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณเนาะ ขอดูความคิดเขานิดนึง Queen of Pentacles ถ้าง่วงนอนก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ ก็ฟังไปด้วยนอนไปด้วยได้ Queen of Pentacles Ace of Swords ทำไมอะ พลังงานของการปิดกั้นกันมาอีกแล้วนะคะ Four of Swords บล็อกกันแน่นอน พวกคุณบล็อกกัน แน่ๆ ไม่ใครก็ใครนะคะ คือแบบ ปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้เห็นไหมคะ ไพ่ใบเนี้ย Four of Swords ห่วงพื้นที่ตัวเองด้วยนะคะ Ace of Wands แต่ก็อยากมีการเริ่มต้นนะคะ มันมี มันมีการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันงอกงาม มันมีความต้องการด้วย เป็นพลังงานไฟ King of Swords โอ้ย แต่ก็เนาะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คิดมากกว่าพูดนะคะ แต่พอได้พูดก็ ก็หนักอะ ก็ปากก็ค่อนข้าง คือพูดมาแล้วคนฟังใจพังอะนะคะ เหมือนเขาไม่สามารถที่จะสรรหาคำพูดที่ ที่มันทนุถนอมหัวใจคนฟังได้ The High Priestess อืม เขาเข้าไม่ถึงคุณ คุณน่าจะเป็นทำตัวลึกลับกับเขาในตอนนี้นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกโมโหด้วย โมโห เพราะว่ามัน มันเหมือนมีการแบบปิดกั้นกันนะคะ มันมีพลังงานของความนิ่ง ปิดกั้น หวงพื้นที่ส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกัน คือเขาก็ทะเลาะกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะเขาเขา เขาไม่ถึงคุณอะ เขาไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะ คือมันเหมือนคน คืออยากรู้เรื่องราวของคนคนนี้ แต่มันรู้ไม่ได้นะคะ มันก็จะหงุดหงิด ประมาณนี้ คุณนี่นะ ต้องอยู่ดีๆ แล้วก็แบบ แบบหายไปจากเขาอะ คือเหมือน เหมือนอยากจะตัดก็ตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยอะ ไม่งั้นพลังงานไพ่ไม่ออกมาเป็นแบบนี้ เหมือนแบบ คุณ คุณไม่ใช่ค่อยๆถอยนะคะ แต่คุณน่าจะแบบถอยไปเลยอะ ตัดฉับอะไรอย่างเงี้ย เหมือนส่งสัญญาณมานานแล้วอะ จนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือ โอเค ไปละ เชิญ เชิญอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบ อยากตัดจริงๆอะนะคะ บล็อก ไม่รับรู้ ไม่ติดต่อสื่อสาร ชัดเจนอยู่นะ แล้วก็นิ่ง หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวเป็นแบบคนลึกลับไปเลยอะนะคะ เหมือนคนอยู่คนละโลก อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณน่ะนะคะ มาดูความรู้สึกกัน ไพ่สวยเนาะ สวยนะคะ ดูแบบอาร์ตอาร์ตดี Justice ความรู้สึก อืม Justice มาเลย ความยุติธรรม Knight of Swords อันนี้ King of Swords Knight of Swords คนคนนี้อารมณ์ร้อนแน่นอนอะ ร้อนมากด้วย The World อืม Justice The World สามดาบ ตายแล้ว เจ็บ พวกคุณสองคนต้องต้องมีเรื่องทะเลาะกันหรือหรือก่อนที่จะจากกันอะ ต้องมีเหตุ เหตุการณ์หนักๆแน่นอนเลยอะ Page of Swords นี่ไง มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง แบบ ก็ก็ฉุนเฉียว ก็โกรธ มีความโกรธ มีความน้อยใจอะ Temperance ใช่ คือ เขาเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวด คือมันเหมือน เหมือนคุณมาเปลี่ยนเขาไปเลยอะ ก็มาเปลี่ยนความรู้สึกเขาไปเลย นะคะ คือโลกเขาเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันมีทั้ง The World ทั้ง Temperance เนี่ย อารมณ์แบบ ไปต่อไม่ถูกนะคะ เหมือนมนุษย์ที่ ที่ ที่ทะเลาะกันอะนะคะ คือเห็น N T of Swords ไหมคะ คนขาวกับคนดำ เจ็บนะคะ คือมันเปลี่ยน เปลี่ยนเขาไปเลยอะ Justice ใบนี้ออกมาแม่หมอมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับเขา คือถ้าเป็นไพ่ปกติมันก็เหมือนการให้ความยุติธรรมนะคะ แต่เนี้ยความรู้สึกมันเหมือนกับ เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆ judgment อะ เหมือนกรรมตามสนองอะ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันยุติธรรมแล้วอะนะคะ เหมือนเขาได้เรียนรู้นะคะว่า เนี่ยนี่แหละ คือเป็นตาชั่งของความรู้สึกอะนะคะ เขามีความรู้สึกทั้ง ทั้งรู้สึกว่า ชีวิตไม่ค่อยยุติธรรมกับเขา เขาอยากได้มันนะคะ โดยเฉพาะ กับคุณ นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ แต่เขารู้สึกว่า ความรู้สึก ที่เขามีกับคุณอะ เขา เขาอยากให้มันยุติธรรม ประมาณเนี้ย อยากจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะคะ คืออยาก อยากจะกลบซากของปัญหา แต่มันก็เจ็บอะ มันเจ็บ มันมีความเจ็บ มันมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เหมือนอารมณ์เด็กอะ ที่ไม่รู้จะไปต่อยังไง คือไม่รู้จะ จะเริ่มต้นเปลี่ยนมันยังไงนะคะ เออ แปลกดี ยังไงต่อ เห็นไหม Nine of Wands โอ้ เขาเครียดมากเลยอะ Five of Swords Page of Cups อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ คือ Page of Cups เนี่ย อารมณ์แบบ เหมือนคนเครียด คิดไม่ออก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะเหมือนเขามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ มันเกิดจากน้ำมือเขาเองอะนะคะ เขาก็อยากให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ Page of Cups ไปเนี่ย ออกมาบอก อืม ขอความรักกับเขาบ้างอะไรเงี้ย ให้เกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ ทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ เออ Nine of Wands Three of Wands โอ้ Page of Wands อีกนิดนึงนี่จะบ้าตายอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ใจร้อนนะคะ ใจร้อนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มันเหมือนไฟที่แบบครอบเขาอยู่อะ Chariot อันนี้ชาวกรกฎนะคะ เขาอยากจะ เหมือนอยากจะพุ่งชนกับปัญหานะคะ แต่ด้วยความที่มัน คนคนนี้ทะเลาะกับตัวเองเยอะมากนะคะแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้น เหมือนเขาทะเลาะกับตัวเองไม่จบอะ ฝั่งหนึ่ง เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาทำเรื่องแย่ๆกับคุณ เกินกว่าที่จะกลับมา ในขณะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาเหมือนเขาน้อยใจนะคะ กับโชคชะตากับอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งน้อยใจกับคุณอะเหมือนเถียงๆทะเลาะกับตัวเองอะนะคะ อารมณ์เหมือนเด็กอะ เด็กที่รู้ตัวเองว่าผิดนะ แต่ก็ยังเข้าข้างตัวเอง อย่างเงี้ย อารมณ์นั้นเลย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป Take action อะไรไหม ขอสามใบก็พอเนาะ อืม Six of Swords อาจจะทำนะคะ แต่ช้า Six of Swords The Moon โธ่เฮ้ย Nine of Cups เหมือนหลุดไม่พ้นนะคะ Eight of Pentacles มันเหมือนหลุดออกจากกรอบความคิดของตัวเองไม่พ้นนะคะ วนๆเวียนๆนี่เห็นไหมคะ คนคนนี้ชัดเจนนะคะว่าทะเลาะกับตัวเองหนักมาก คือเขาต้อง ต้องคุยกับตัวเองอะ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยนะคะ เท่าที่แม่หมอสัมผัสมา เป็นพลังงานอะไรวะ คุณคงคิดว่า เอ๊ะ ดู ดูมาจนจะหมดสำรับไพ่แล้วนะคะ เหมือนมานั่งดูแบบความคิดความรู้สึกของเขาที่แบบทะเลาะกับตัวเองนะคะ แต่เอาจริงๆอะ สิ่งหนึ่งที่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขา ก่อนที่จะมาถึงจุดที่ทะเลาะกัน ที่เขาทะเลาะกับตัวเองอะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะถึงจุดที่มันระเบิดกันมาแล้วอะ คุณถึง คุณถึงไปเลยนะคะ ไปแบบสะบัดก้นจริงๆแล้วแหละ ขอสามใบ สรุปก็ได้ Two of Wands Two of Cups โอเค The Wheel The Star โอเค ไพ่สี่ใบออกมาบอกว่า เขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขายังรักกันอยู่นะคะ คุณมีเขา เขามีคุณ สักวันโชคชะตา จะนำพาคุณกับเขาอะมาเจอกัน ในเวลาที่มันเหมาะสม เขาคิดอย่างนั้นนะคะ นะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขามีความสุขอะ <coughs> ขอไปค่ะ เป็น เป็นแสงสว่างในชีวิตเขา และตัวเขาก็มีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะผ่านจุดที่ทะเลาะกับตัวเอง ให้จบนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณจริงๆ คุณต้องรู้ว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะ มันพังมาจากอะไรเนาะ ทำไมมันถึงดูยากๆในการที่จะแบบเริ่มต้นนะคะ ดูดูคิดเยอะ จริงๆนะคะ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ